ตอนนี้เรามาดูการแข่งขันเปตองหนึ่งกับสี่นะฮะ <laughs> ในวันนี้ทำวอล์กการแข่งขันนะฮะ เออ คู่นี้กำลังแข่งขันนะฮะ นี่ อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่า ดูคนนี้บ้าง โอ้โห คนต่อไป โอ้ ไม่ธรรมดา เออ อืม โอ้ย ยังใกล้กว่ายังใกล้กว่ายังใกล้กว่าอ่า โอ้ เอาแล้วฮะ อืม ยังได้คะแนนเดียวอยู่ เช็คมีเช็คแรงลมด้วย ได้กี่คะแนน กรรมการ
อยู่ได้สอง
เอาลูกนี้ออกก่อน เอากรรมการครับ สองคะแนนโอ้ เท่าไหร่ละ สี่เท่าโอ้โหตึงมาก ดูสนามนี้หน่อย นี่กรรมการฮะ กรรมการไม่บอกครับต่อหรือเปลี่ยนฮะ <laughs> เออ เออ โอ้ยไม่ธรรมดา
เปลี่ยน
เออ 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 นี่
เฮ้ย
โอ้โหยังเกือบไป
หมดแล้วครับ
หมดแล้วกี่คะแนนลองนับดูกรรมการ หนึ่งคะแนน ใครนำครับตอนนี้ใครนำ ใครนำคะ เออเอาเท่าไหร่ สี่หนึ่งเออ เรามาดูสนามนี้บ้าง ดูสนามนี้บ้างครับ ใครนำคะ อี หนึ่งคะแนนโอ้สูสีอยู่สูสีอยู่ <laughs> เขาได้ยังไม่ถึงสิบห้าคะแนนยังไม่แพ้ครับ นี่ โอ้ย เป๋เป๋ต่อไหมต่อ อ่าต่อต่อครับต่อ อืม <laughs> โดนครูด้วย
นับคะแนนได้ค่ะ
เออ
แน่นอน นับคะแนนคนไหน
โอ้โหย <laughs> ตึงๆครับ โอ้ย ยังต่อไหมกรรมการ ต่อหรือเปลี่ยนดูใกล้ๆดูใกล้ๆ ต่อดูสายตาก็รู้แล้ว ต่อต่อ เออ
เดี๋ยวมันตะการเล็ก
โอ้
สี่สาม โอ้ย
ยัง
จะทำทำไม
<laughs> ลูกเดียวเอาให้สองคะแนนเลย
คะแนนเดียวพอครู
สองคะแนนเลย
คะแนนเดียวเท่ากันสองคะแนนนำ
อืม
โอ้ยหลับแต่จะกึดตะคนแรก
อืม
เอาห่วงมาด้วยแฮมเมอร์ คุณยนคนตายอ่ะ
อยู่คนสุดท้ายกูแล้วถ้าอยู่ฝั่งนี้มนตการจะนำถ้าอยู่ฝั่งนู้นไอ้กิ๊บมันจะนำ
โอ้ยกี่คะแนนนับดูนับดูนับดู กี่คะแนน
สาม
สามคูณโอ้โหสามคะแนนเลยเหรอ ไม่ธรรมดา โอ้โห อะไรนะ โอ้พลิกมานำละหกสี่ อ่าดูสนามนี้บ้าง สนามนี้ตึงไหม
โอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือ
โอ้โหสูสีมาก
ไม่ได้หนึ่ง
เหรอได้กี่คะแนนได้กี่คะแนน
สองต่อสามครับ
สองต่อสามโอ้ยไม่สูสีมากเลย โอ้อ่ะไล่มาแล้วอ่ะ
ย้ายห่วงย้ายห่วง
ไอ้ห่วงครับ ไม่ตึงเหมือนกันในสนามนี้ มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
<laughs> โอ้โห อ่ะมองละมองละ <laughs> เออบรรยากาศครับ
โดนนำสองแต้มแล้ว
ยังยังไม่ถึงสิบห้ายังครึ่งทางไม่ถึงครึ่งทางเลย
ครึ่งทางคือเท่าไหร่เจ็ดแปด
เออ
ครูอีกแต้มเดียวก็ถึงแล้วน่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาค่ะ
ใจอยู่นะ
เออ สูสีมากครับตอนนี้ โอ้สนามนู้นกำลังมันเลย
ได้อยู่ยัง
เอาละครับลุ้นฮะ
จะทำทำไม
<laughs> นี่เปลี่ยนแล้ว อ่า
ไม่ได้ทากันแดดมา
มีผ้ากันแดดใช่ไหม
ไม่ทามา
มองหน้าละมองหน้าก่อน
มินหนึ่งลูก
นี่ <laughs>
จะห้อยเหมือนกัน
เออ
โอ้ผมรู้สึกเกมอื่นมากเลย
<laughs>
เกมอื่นมากเลย
สนุกสนานสนุกสนาน
ไป
สนามนู้นมั่วสุดแล้ว
เออม่วนม่วน
มันอยู่ในร่ม
ไหนใกล้กว่า ต่อมิน
โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย บอกแล้วบอกแน่แล้วไง
อีกรอบ
เออ
ต่ออีกรอบ
เดี๋ยวนอนอยู่ประมาณเที่ยงคืนเตียง
โอ้โห
โดคนทำ
อ่าคนสุดท้ายแล้วอ่าลูกสุดท้ายแล้วใครได้แต้ม
เฮ้ยเอาห่วงไปด้วย
โดย
ปิ้งมา
กดดันกดดันกดดัน
โอ้ไหนต่ออีกสองลูก
เออ
หมด
คือตอนนี้ถ้าไหนยิงไม่โดนก็คือ
ไหนไหนจะแซงยังแล้วน่ะไหนจะแซงยังแล้วน่ะ เปิดสามก่อนแท้ๆเพื่อน
โอ้หาเลย นี่กี่แต้ม
ตอนนี้ไหน
อ่าเอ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 าที่ลูกเอาเอาที่ลูกครับ
ครูตอนนี้
ลูกแรกใกล้สุดอ่าแล้วอ่าลูกไหนใกล้ต่อ วัดเลยทำการวัดครับ เออ
เข้าอย่างเงี้ย
โอ้
ครับตอนนี้ฝั่งฝั่งนี้คะแนนเท่ากันแล้วครับตีขึ้นมาเท่ากันแล้วครับ
เท่ากันแล้วเหรอ โอ้โห ตึงตึงอันนี้ก็เท่ากันอันนี้ก็เท่ากัน
ตีขึ้นมาเท่ากันแล้วครับครู
เอาแล้ว สนามนี้เป็นไง
หนูเครียดอยู่
ที่อยู่มันเป็นล้านเออโหเจอตัวตึงเนี่ย โอ้ย โอ้ยสนามนี้กรรมการเป็นไงไหมฮะอะไรเท่าเหรอ ไม่เท่าหรอกไม่เท่าหรอกดูนะดูไหนอันไหนอันไหน
สอง
สนามนู้นไหนลูกไหน
ลูก
ผมว่ามัดมัด
อ่าลองวัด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 ดู
เทคโนโลยีมันห้องห้า
อ่าลองวัดดูเอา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 อะไรมาวัด อืม อ่าประมาณนี้อ่าลองนี้อ่า อ่า
สี่อันนี้สี่
อะไรใครใกล้กว่า
นิก้าใกล้กว่า
อันไหนใกล้กว่า
นิก้าใกล้กว่า
อันนี้ใกล้กว่า
สองเส้น
เท่าที่คะแนน
เอาเมื่อกี้บุกวัดอันไหน
อันนี้ใกล้กว่า
อันนี้ใกล้กว่า
รู้ได้ไงครับ
เพราะว่า
อ่ายังมีอยู่ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ยังมีอยู่
นิก้าใกล้กว่า
เออ
อ่าเรียบเลย
แต่ไม่เอาครับไม่เอาเอาคะแนนก่อนฮะ
ก็นิก้าใกล้กว่าไม่ใช่เหรอ
อืม
เมื่อกี้ลูกไหนใกล้กว่า
ตรงนี้ใกล้กว่า
พีเตอร์หมดแล้วเหรอ
น้องทีเราวัด
มันก็ตามพีเตอร์ก่อนดิ มันก็ตามพีเตอร์ก่อนดิ
แล้วพี่โยนทำไม
โยนทำไม
เสียลูก
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าอ่าอ่าเน้นใครใกล้สุดมากสุดอ่ะ อืม <laughs> เยอะ
มาเลยมาเลย ราชาราชาลอยลอย
เฮ้ย
โอ้ย
เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
<laughs> อะไร
แปดคะแนน
แปดคะแนนแล้ว
แปดต่อเท่าไหร่อ่ะ